เขาให้แดกได้เลยใช่ไหม แบบไม่ต้องผ่านการล้างเลยไม่ได้
เออว่ะ
อันนี้อร่อย อร่อยมากมาที่นี่ต้องสั่ง
เผ็ดมาก
3, 2, 1.
อีก900 เมตรเลี้ยวขวาลงซอยวัดตึก
นามัสเต อยู่ที่อินเดียเอ็มโพเรียมแต่วันนี้เราไม่ได้กินอาหารอินเดียนะ เราจะพาไปที่ที่หนึ่งเดี๋ยวตามไปเลยในเส้นคลองโอ่งอ่าง ไปเลยค่ะ ตรงนี้เป็นร้านอยู่บริเวณคลองโอ่งอ่างค่ะ
เป็นร้านสีเขียวๆแบบนี้นะคะ
เดินเข้าไปเลย
ชื่อ
เพื่อนๆเรามาถึงแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย ว่าบรรยากาศข้างในเป็นยังไง
หนึ่งค่ะผักเอาไหม ผักยังไม่เอาแต่ว่าเอาอันนี้ค่ะ dry chili แล้วก็ อันนี้ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็ pork chili fried rice pork
ใช่
omelette
คูซูซังโป Welcome drink ค่ะ ชา butter tea หรือเรียกว่า อะไรนะ ชูเชีย ใช่ไหม อ่ะประมาณนั้น เดี๋ยวลองมาชิมว่าชากับเนย มันจะเป็นรสชาติยังไงเดี๋ยวคนละคำนะรับผิดชอบ
น้ำร่วมสาบาน
อ๋อ ก็จะเป็นเหมือนเนยเค็มๆเป็นน้ำร้อนๆอ่ะ แล้วก็เนยเค็มๆก็หอม หอมจริงเป็นไง ผู้มีคุณวุฒิทางด้านชา
จืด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  มันมัน
จืดๆมันๆเค็มๆ butter beer นี่ butter tea
นมจามรี
นมจามรี
มันกินจะกลิ่นนมนม
แต่กลิ่นหอมอยู่
กลิ่นเหมือนเนยอะเนยละลาย
เออได้ ร้อนนะ
อ๋อ แย่ ใช่อยู่ชอบ
เดี๋ยวเราลองมาดูชิมชูเชียกันนะคะ ไม่แย่ดีค่ะ รสชาติกลมกล่อมแล้วก็มีความแบบว่า เค็มเหมือนกินชีส มันเหมือนแบบชีสในนี้
ได้กลิ่นเนยไหมคะเนยหอมไหม
เนยหอมไม่ได้
มีความเป็น อะไรไม่รู้อ่ะไม่ถูก
ให้กี่คะแนนนะคะแก้วนี้ เต็ม10
ไม่แล้วแต่ความชอบ
ไม่รู้อ่ะเออแล้วแต่ความชอบอ่ะแล้วแต่ความชอบใครอยากกินก็
อันนี้พี่มินน่าจะลองได้
มาชิมได้นะ
อันนี้คือโฮเกสลัด สลัด แตงกวา มีข้าวคั่ว มีหอมแดง เหมือนแบบเป็นของเย็นอะเป็นยำแบบเย็นๆ ก็แก้เลี่ยนได้
ไม่ได้ไม่ใช่ยำเย็นนะตอนนี้ยำใบ
ไม่เผ็ด ไม่มัน เย็นๆ
ยำใบ
แบบ
นี่ไม่ใช่ยำเย็น
เอาไว้แก้เลี่ยนอะเป็นเหมือน
พอไม่เล่นดีกว่า
สไตล์ น้ำจิ้มอะ เหมือนน้ำอาจาดอะไรแบบนี้ แต่ว่า ไม่หวานนะ
อยากให้ทุกคนต้องลองร้านนี้มาที่นี่ต้องกิน
กินแล้วก็แบบสดชื่นอะเรียกว่าโฮเกสลัดบอกไปนิดนึง คือพอเรากินเสร็จไปกลืนไปปุ๊บ มันมีความรู้สึกของชาแบบหม่าล่า เหมือนของจีนอะที่เขาเรียกว่าหัวเจียว หรือคนไทยเรียกมะแขว่น ประมาณนั้นอะ คือมันมาแบบความชาๆเป็นชาแหละ
อันนี้ก็จะเป็นโมโม่หมูแต่ว่าเป็นแบบทอด โมโม่ก็คือสเกี๊ยวนั่นเอง เดี๋ยวจะฉีกด้านในให้ดู
แตงกวาเขาก็ใส่หมูป่ะ
เราต้องดูใกล้ๆ
นี่
น้ำแตงกวา
เห็นไหมเอ่ย
แตงกวา
เป็นไส้หมูสับ
แตงกวาข้าวคั่วป่ะเหมือนราดแตงกวาอันนี้ไอหมูเราลองกินยัง
จริงๆข้างในมันก็ยังมีความชุ่ม นี่ข้างในเขาใส่เป็นหมูสับแล้วก็จะเป็นเหมือนหอมหัวแดง
ไม่ต้องอธิบาย
แล้วก็จะมีเหมือนแบบ
ถ้าบีบมะนาวใส่นิดนึงก็คือแบบเป็น
พวก
ลาบซีฟู้ด
กระเทียมไหมอ่ะหรือผักชี น่าจะเป็นผักชีหัวหอมผักชีใดๆ
หัวหอมอะไรว่าไป
ลองชิมมันเดี๋ยวขอชิมน้ำจิ้มก่อน
ใช่ใช่ชิมน้ำจิ้มอยากรู้น้ำจิ้ม
กินคู่กับอันนี้แตงกวา ยำแตงกวา
น้ำจิ้มดีนะน้ำจิ้มจะออกแบบเผ็ดๆนิดนึง
น้ำจิ้มมีรสชาติ
เผ็ดๆเค็มๆบอกไม่ถูกว่าเราเหมือนอะไรอ่ะยังไม่ออกแต่ว่ากลิ่นเครื่องเทศเขาจะแรงนิดนึงจริงๆแล้วน่าจะตัดเลี่ยนเดี๋ยวลองกินกัน
นี่นะครับ
ไส้หมูข้างในอ่ะอันนี้มันเหมือนไอ้เนี่ยแหละ แค่ลมนึกถึงเสียงลงความเลยแต่ว่ากลิ่นแบบ หอมแดงมันจะแบบแรงออกมาหน่อยนึง
เครื่องเทศมันเยอะกว่า
น้ำจิ้มอร่อยนะ
เอมาดาชี เป็น พริกแห้งผัดกับชีสแล้วก็มีผักมะเขือเทศหัวหอม เดี๋ยวมาลองชิมกัน
ชีสที่เนี่ยเขาจะเป็นชีสที่มาจากหนองจำรี
ชิ้นใหญ่
นี่จะไม่ใช่ ของน้องวัว
อย่างว่าเอา อร่อยอร่อย นอกจากเราใส่พริกด้วยก็คือเหมือน
มันฝรั่ง พริก ไม่ค่อยเผ็ดมากกินง่าย เหมือนกินหน้าพิซซ่า ที่มีพริก แล้วก็รสชีสอันนี้อร่อย แนะนำว่าต้องมาชิม
จริงเหรอ
จานนี้แนะนำเลย
โอเค
อร่อยไหมเนี่ย
ไม่ลองอยากลองชิมดูตอนนี้
ส่วนไอ้หมูแนะนำ
แนะนำอะไร ไม่ เรียกว่าอะไรนะที่นี่
เรียกว่า chili pork rib หรือว่าซี่โครงผัดพริกแกง ซี่โครงหมู เดี๋ยวลอง รสชาติ เผ็ดไหม
เคี้ยวนานแปลว่าต้องอร่อยที่สุด
เหนียวไหม
มันเหมือนซี่โครงผัดพริกแกงเลย
อ๋อ
อืม
มันไม่ค่อยมี
ก็คือกินได้ง่ายกินง่ายไหม
เนี่ย ไม่ได้มีความรสชาติแบบไก่
เออกินง่าย
รสชาติคนไทยกินได้ อืมอร่อย
เนาะ อันนี้เป็นเหมือนไข่เจียวผัด
อืมอันนี้อร่อยมากค่ะไข่เจียวแบบออมเล็ตแต่ว่ามีรสชาติ
ออมเล็ต
กลิ่น หอมกระเทียมอะไรเงี้ยกลมกล่อมดีค่ะ
อันนี้เป็นข้าวเหมือน
จริงๆไม่มัน
ข้าวของภูฏานเป็นข้าวหอมของเขาอะ จะเป็นสีแดง ดูแบบเหมือนข้าวกล้องอะเนาะเดี๋ยวชิมเลย
เหมือนเลยเหมือนมากเดียวกัน
รสชาติเหมือนนะ
texture เหมือนกันแล้วก็ แค่แบบดูเม็ดเมล็ดมันใช่
ความรู้สึกก็ได้
มันเหมือนเลย
อันนี้หญิงต้องชอบใช่ไหม
ไม่มีรสชาติอะไรเหมือนข้าวบ้านเราข้าวกล้อง
แต่เม็ดเขาจะเล็กกว่าเนาะเป็นเม็ดเล็ก
ใช่เป็น จานนี้เป็นเหมือนกับมัชรูมชีสเห็ด ผัดชีสอะเนาะ ก็เป็นเหมือนแบบเดี๋ยวลองดูว่ามันจะ
ใช่อะไรสิ่ง
ไม่มีนะมึงบอกอันนี้พริกเขียว
เขามีแต่
เห็ด
หรือเปล่า
มะเขือเทศเดี๋ยวลองชิมดู
ไม่ถึงคนไทยเราอยากได้อาหารเรื่อง
ไข่เจียว
ความรู้สึกมันก็แบบ เหมือนพิซซ่า พิซซ่าที่มีชีสมีเห็ดแต่ว่ามันมีเห็ดก็คือมันตัดเลี่ยนด้วยพริกก็กินได้
เต็ม 10 ให้เท่าไหร่
ใช้ได้ค่ะเหมือนอาหารฝรั่ง ถ้าใส่เส้นสปาเกตตี้นิดนึงอ่ะก็เหมือนสปาเกตตี้คาโบนาร่าได้
อร่อยค่ะกลมกล่อม เหมือนรสชาติข้าวผัด ของ อาหารจีนค่ะ
ไม่มีกลิ่นเครื่องเทศ
ไม่มีกลิ่นเครื่องเทศใด
มีกลิ่นไหม้ไหมกระทะ
ถูกใจ
ๆไม่มีค่ะ
ไม่มีด้วย
ใช่
อ๋อแสดงว่าเขายังไม่ผัดข้าวเจียว
เหมือนตอนที่เรากินข้าวผัดตอนเด็กอะ
อร่อย
น้ำจิ้มกลมกล่อม เต็ม10ได้ให้8
ไอหมูก็ได้
ไม่อันนี้เป็น chicken chilli แต่ว่า chicken อ่ะไม่มีก็เลยเป็น
แสดงว่าแกไปได้
เราไปได้
สั่งเป็น pork chilli แทน
จะไปที่เบตได้
เดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติของ
ไม่ต้องไปได้ขนาด
อันนี้กันเขาบอกว่ามันจะมีแบบออกหวานๆนิดนึงผัดพริกแต่ว่าจะไม่เผ็ด โอเคหมูที่ได้มามันจะเป็นหมูทอดสามชั้น
มีพริกเขียวพี่กินพริกเขียวแก้เลย
กินแล้วนะ อืม เค็มๆหวาน
โมโม่
เผ็ดๆหวานๆเหรอ
ๆเค็มๆหวานๆไม่เผ็ดเลยไม่เผ็ดเลยเพราะว่าซอสมันหวาน
มะม่วงมาแล้วจ้ะอ่ะ
อืม
อืม
รสหมู
เออได้เลย
มีข้าว
อันนี้หลังจากกินจบนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆทุกคนมาให้คะแนนหนึ่งจานในดวงใจของคนว่าคืออะไร เดี๋ยวเราลองไปถามคนแรกๆกันเลยดีกว่า คนแรกเลยมาที่คุณส้มก่อนเลยค่ะหนึ่งจานในดวงใจ
หลังจากที่กินไปแล้วก็รู้สึกมันก็เผ็ดอยู่นะไอ้อะไรที่เป็นพริกอะมันก็เผ็ดใช้ได้แต่ถ้าจะให้เลือกให้คะแนนสิ่งที่แบบมาแล้วก็กินง่ายๆอิ่ม แน่นอนก็คือเกี๊ยวโมโม่ไส้หมูแล้วก็เป็นเกี๊ยวต้ม อันนี้ นี่ ใส่น้ำจิ้มก็ไม่เลี่ยน
ต้มกับทอดชอบอะไรมากกว่ากันคะ
ทานแล้ว เลี่ยน
ต้ม
ชอบต้ม
มันกินได้เรื่อยๆรสเบาๆแต่ถ้าเรา
อืม
จะแก้เลี่ยน
กินแบบไม่แรงเท่า
ก็ใส่พริกชีสกินไปคู่กัน
อืมได้
แต่ว่ากินไปนานๆก็แบบเหมือนร้อนท้องอ่ะ
อันนี้เป็นจากหมูทอดนะ
ต่อมาค่ะ คุณหญิงค่ะ คุณหญิง
ให้จานนี้ที่สุด ชอบมาก มันจะ อาหารคล้ายๆอินเดียแต่ว่าเครื่องเทศไม่แรงเท่าอาหารอินเดีย
จานนี้ มันชื่อว่า พักซา
พั พัชชาริ อร่อยมาก
ต่อมาค่ะ คุณโจ้ค่ะ
สำหรับคุณเจ้าวงไหนไหนก็ไม่รู้นั่นแหละ ก็คือเป็นจานที่รีวิวตั้งแต่ตอนแรกเลยก็คือเป็น pork chilli ที่เอาแบบว่าซี่โครงหมูมาผัดกับพริก อันนี้ดีสุดเพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่เลี่ยนกินอันอื่นไปแบบแทนไม่ค่อย ก็คือชีส โคตรชีสไม่รู้จะชีสไปไหนนั่นแหละแล้วคืออันนี้ดีสุดรสชาติที่แบบว่ากินได้กลาง
ชีสจากน้องจามรีน้องยักษ์
ๆใช่ นั่นแหละไม่เลี่ยนสุดแล้วอันเนี้ย ก็ถ้ามาก็อันนี้แนะนำ pork chilli
ค่ะ คุณออฟ จะมาหนึ่งจานในดวงใจของวันนี้คืออะไร
สำหรับมื้อนี้ยกให้เป็นเมนูนี้
หมดเกลี้ยง
เป็นเมนูที่ ใช้ซี่โครงหมูผัดกับเครื่องเทศซึ่ง มีความกลมกล่อมโอเค
หมดเลย
ยกให้เมนูนี้
มองจากจานแล้วแน่นอนที่สุด
นัว
ต่อมาคุณมิ้นค่ะ คุณมิ้น
สำหรับมินนะมินให้จานนี้ เพราะว่าเป็นคนชอบกินซุปเห็ดอยู่แล้ว แล้วก็อันนี้นะคะ เข้มข้นของเห็ด ที่นี่ทำได้แบบอร่อย แล้วก็เป็นแบบ กินแล้วรู้สึกว่า ถ้าใครรักชีสในการแบบจานเนี้ยเด็ดสุด10 เต็ม 10เลยค่ะ
คือเมนูนี้นะทุกคนมันเป็น best seller
ขอดูพริกของภูฏานทางร้านใจดีมากค่ะ ให้พริกพวกเรากลับบ้านด้วยนะหน้าตาพริกเป็นแบบนี้ค่ะ
ใช่มันมี
ภูตันนะคะ อันนี้ import มาเลยของจริงนี่เป็น
ทางร้านให้เป็นที่ระลึกไว้นะคะ
เราได้ของที่ระลึกเป็นพริกภูฏานค่ะ